เอ็นดูเชื่ออยู่ในการ พับผ้าในการซักผ้าของคนโก้ นางเป็นแม่บ้านที่ดีเชื่อ ก็เป็นหน้าที่ของนางไง แล้วใดๆเอ็นดูพี่ป๊อปต้องพยุงผ้าเข้าไปเก็บ พยุงปลอกหมอนเข้าไปเก็บ กลัวทัวร์ลงแล้วก็กลัวคนบางคนถามหา กลัวพี่ถามหา บุ๋มเชื่อว่า คำพูดบอกว่ากลัวพี่ถามหา บุ๋มไม่คิดว่าเป็น FC บุ๋มคิดว่าคนโก้ คำว่าพี่เนี่ย ไม่รู้เลยสิ เขาเรียกกันว่าไงอ่ะ โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน เขาคงหมายถึง FC แหละ เนอะ ก็ให้ไปแล้วใครจะไปถามหาแล้วพี่ๆเขาจะไปถามหาทำไม หรือเปล่า น่ารัก แสบ ไม่น้อยให้ไปแล้วไง ปอกหมอน เอ็นดู นางเป็นคนเรียบร้อย พับดี นางเป็นคนพับผ้าเก่ง แม่บ้านไง เอ็นดู
เฮ้ย เฮ้ย อันไหนบวกเฮ้ยคนไหนบวกร้อยดื่มวะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
อันนี้คือมันมีไว้แบบนี้จริงเหรอ
ใช่
ผมเพิ่งรู้นะ
ไม่สงสัย ถึงได้ไงเฮ้ย โอ้โห
น้ำหนักเมื่อเช้า ชั่งได้145 ปอนด์ อย่าเพิ่ง และถึง เอาจัง น้ำหนักฝ่ายแดงชั่งเมื่อเช้า น้ำหนัก145 ปอนด์ ซ้อมน้อยต่อยสนุกนุกธนดล มุมน้ำเงินน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า146 ปอนด์เกินกันมาแค่ปอนด์เดียว ป๊อบน้อยหมอยมัดจุก
ชื่ออะไรนะ
ป๊อบน้อยหมอยมัดจุก คิดได้ไงวะเนี่ย
บวชแล้วบวชแล้วบวชแล้ว
อ่ะอะไรนะ
บวชแล้ว
บวช อ๋อบวชคือโกนผมบวชนาคบวชอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่มีจุกไม่มีจุก
ฮะ
ไม่มีจุก
ไม่มีจุก
บวช
อ๋ออันนี้คือขวดหมายถึงจุกนมของฟอยูเหรอฮะ
โอ้โห มันพูดได้เหรอ
เจ้าซกมากเจ้าซกมากเชียร์คนเหรียญยากอย่างได้
ไม่มันพูดไม่ได้ไง
โกนแล้ว
กนแล้ว
โกนทำไม
เคือง เป็นคนขี้สงสัยตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
แล้วโกนแล้วเนี่ยมันเคืองก็จริงโกน
ดีดี
ดีนั่นแหละวันแรกเนี่ยอาจจะผ่อนคลายอยู่
อ่ะฮะ
ไม่ได้เคืองแล้วแล้วเวลาต่อมันขึ้นมานิดนึงมันเป็นไง
เฮ้ย เคยดิ
เอ้า ก็ที่พูดอยู่เนี่ยเป็นมีเพื่อนแล้วไง สมัยตอนเป็นวัยรุ่น ครั้งนั้นแล้วก็ไม่เอาอีกเลย มันแทงไปหมดเลย ไม่ได้แทงแค่อย่างอื่นนะ ถอด กางเกงเนี่ยยังถอดยากขนมันล้างไว้ เอาแก้ซะแล้ว เฮ้ย กินด้วยกันเลยเหรอ เอา
อ๋อนี่เข้ารอบ
อ๋อเข้ารอบเข้ารอบ
เอานุกกระตุ้นยอดขายนิดนึงชนแก้วนิดนึง
อ้าวชนแก้วนิดหนึ่งฮะ
โอ้โหมันถึงแล้วมันเคาะใหญ่เลย
เอาไปหน่อย 90,000 บาท ทำจากผ้าสังเคราะห์ เนื้อของปลาปิรันย่า ตรงเส้นเอ็นก็ไม่ได้เอ็นธรรมดา
เป็นไร
เอ็นแก้ว ว่าท่าน คิดว่าท่าน แม่ ถืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ วันข้างหน้า ถ้าจะทำแบบนี้เอาตังมาดีกว่า อันเนี้ย เดี๋ยวไปให้มันเซ็นให้เองก็ได้ นะ เอาอย่างนี้นะวันหน้าไม่ต้องประมูล นี่เหรอ
อ๋อ
อ๋อ แต่ห่อเงินมาก็น่าจะดีกว่านี้ อ้าว ถามนะว่าข่อยจะไปใช้อีหยังนี่ ปอกหมอน โอ้โหดูมันเซ็นซะขนาดนี้ หน้าก็คงยับไปด้วยปากกาเมจิก ตื่นเช้าขึ้นมาเต็มหน้าเต็มตา ปากกาเมจิกตราป๊ายปายโอริโอ ให้แล้วแม่ ให้แล้วนะ พูดแล้วนะ 1,500 บาทใครอยากได้ฮะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เริ่มต้นที่ 1,500 บาทบิดครั้งละ100ตอนนี้กี่โมงตอนนี้
4 ทุ่ม
ให้เวลาอีก20 นาที
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนฮะ 1,000 ให้แล้วนะ อ้าวไม่เห็นหน้าต่างสันบัตร 1,500 บาทบิดครั้งละ100รับไปเลยถุงป๊ายปายโอริโอถุงมายากลนุกธนดล
ปอกหมอนปอกหมอน
ปอกหมอน ใครจะกล้าประมูลกลัวทัวร์ลง เอ้าใครกล้าวันนี้ถือว่า เป็นคนที่มีใจที่เด็ดเดี่ยว ว่าแล้วเชียว ไม่มีคนกล้า โอ้ย เฮ้ยไปไขมันขึ้น ไปไขมันขึ้น ใครได้ไปเป็นผัวนะบอกเลย
ทำไมฮะ
ไม่รู้
ใครพานุกธนดลไปซักผ้านะครับ3 ชั่วโมงไม่พอนะครับ ซัก1 ชั่วโมงพับอีก2 ชั่วโมง
ต้องพับไปไม่งั้นมันจะยับ
อ๋อไม่รีดเหรอคะ
ถ้าเวลาซักผ้าร้อนๆแล้วก็อบแล้วบางครั้งถ้าเราพับเลยมันอาจจะไม่ยับมันอาจจะใส่ได้ในเวลาคับขันรีบๆแต่ถ้าซักร้อนๆเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้าปึ๊บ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 กลับไปถึงบ้านยับ ถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้ชายผมเป็นผู้หญิงไปแล้ว แล้วถ้าไม่ติดว่ามีพี่ FC รักเยอะขนาดเนี้ย ผมเป็นผู้หญิงไปแล้ว ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะคุณป๊อปมงคล อ๋อคือกลัวผ้ายับอย่างนี้เหรอผมพับแล้ว จริงๆแล้วคือกลัวผ้ายับใช่ไหมที่ผมพับเมื่อกี้
เดี๋ยวเมาแล้วลืม
ถ้าลืมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ผ้าน้องอยู่ไหนอ่ะ ไม่เก็บผ้าให้หน่อย วันวันพันเหตุการณ์
อันนี้เคาะใหญ่